เอาว่ะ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 ไอสัตว์เอาว่ะมาดิโผล่มาตายเลยอ่ะมาดิมันบอกอะไรเนี่ยนี่คือกลยุทธ์ของผมอะไรวะอะไรผมส่งบัญชีมาแล้วมันบอกว่าอะไรนี่คือกลยุทธ์ของผมคือเอามาส่งลูกค้ามุยให้กูอ้าวไอเด็กเหี้ย เฮ้ยยัดเควินต้น TikTok add ผมมาว่ะเฮ้ยเอาว่ะวินต้น TikTok add ผมมาผมวินต้นติงตองเฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกดรับ add เลย เอาเชี่ยบึมอะไรเนี่ยเอา เฮ้ยเกินไปเปล่าเอา หนึ่งหนึ่งกับกูไหมเอา ดูดิผมลงคลิปนี้ไปอ่ะดูผมสอนเชิงมวยนะครับผมสอนเชิงมวยคนใน TikTok นะ
กูซันเข้านี่ดิ
เออ
ในจังหวะนี้มันจะมากูป้อง
เออ
กูป้องเลยกูหมุนนี้ดิ
หุย
เฮ้ยกูเข้านี่ดิ กูลก
เออ
กูว่าขึ้นนี่ไง
เออ
เหมือนกันนี่ กูเตะนี่ดิ
โอ้ยรุนแรงเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยววินต้น TikTok เขาทักผมมาไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้เชี่ยบึมอะไรเนี่ยหนึ่งหนึ่งกับกูไหมผมวินต้น TikTok ตาละแสนเลยกูรวยเฮ้ยเกินไปไหม ทำไมไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นคนดังนะแต่มาด่าผมได้ไงอ่ะคนดูเกินไปเป้าเฮ้ย100,000อะไรอ่ะวินต้นสุดหล่อคนนี้จะมาปราบเจ้าเองปัญญาอ่อนเดี๋ยวผมบอกมันไปว่ามันปัญญาอ่อน กูรวยอะไรอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันปัญญาอ่อนเหรอคุณดูอะไรอ่ะไอ้ต้นมึงบ้าเหรอต้นเลิกบ้าได้ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ที่หลังกูจะไม่ขายให้แล้วนะไอ้เหี้ย กูสร้างแล้วเข้าไปรอเลยสมัครเน็ตแป๊บโอ้โห โอ้ยนี่เหรอเป็นต้น TikTok ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งกับกูตายแล้วแสนไปสมัครเน็ตแป๊บโอเคนะคนดูตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหไอ้วินต้น TikTok มันก็บาดซบเกินไปปะวะเอาความจริงไงใช่ไหมปากโคตรน้ำจิ้มแจ่วเมืองนนท์เลยเหี้ย เดี๋ยวผมจัดให้มันเองนะคนดูนะผมจัดให้มันเองนะไอ้วินต้นเอ้ย มาว่ะ มาว่ะเฮียเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียเอ้ยมันได้ว่ะเร็วเกินไอ้เฮีย เฮ้ยมันเล่นเป็นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวินต้น TikTok มันเล่นเป็นว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันเล่นอะไรให้ใครได้ให้ป่ะวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเล่นตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกินไอ้เฮียแม่งถาตัดได้แต่เล่นตัวโอ้ยเฮียเฮ้ยจ่อยวะกูอีกเอา อะไรเนี่ยมันเป็นป่ะวะเนี่ยเฮ้ย ครับโอ้ยหัวแตกมาดิมาดิวินต้น TikTok กับมึงอ่ะไอสัตว์กูซ้ำศพให้ด้วยมาดิมาดิถ้ามันไม่จ่ายนะไอ้เหี้ยถ้ามันไม่จ่ายกูโทรอ่ะกูบอกเลยโอ้โห อะไรคนดูมาท้าผมมาว่าอะไรเนี่ยอ่อนให้โอ้โห ดูดิแถมก็ส่ง TikTok มันมาอะไรของมันวะ เหนื่อยพักบ้างอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งได้ใจเดี๋ยวอ่อนให้อะไรเพิ่งได้ใจพี่อ่อนให้โอ้ยต้นเอ้ย อย่าปัญญาอ่อนนะต้นนะอย่าบ้าด้วยเลิกบ้าได้ละได้ด่ากูเชี่ยบึมโอ้โหไอ้เฮียเนี่ยมันรู้จักชื่อพ่อกูได้ยังไงวะ ไอ้เฮีย รุ่นเรารุ่นไหนแล้วไอ้เฮียรู้จักพ่อกูได้ยังไงวะกูงงมากเลยนะตอนเนี้ยมึงมาดิ จัดให้มึงไม่เดียวเลยกูอยู่ข้างหลังครับไอ้โง่ โอเคเอาว่ะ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 ไอสัตว์เอาว่ะมาดิโผล่มาตายเลยอ่ะมาดิเอาว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต้นมึงมาไอ้เหี้ยเนี่ยมันบ้านะครับคนดูมันไม่ค่อยเต็มอะสติสตังค์มันไม่ค่อยจะเต็มอ่ะมันอะไรอ่ะผมยิงมันตายมันก็ชอบอย่างเงี้ยออนให้อย่าได้ใจอะไรอ่ะ พี่ขายลอตเตอรี่อยู่น้อง ไอ้เวนเอ้ยเขาบอกมันหาตังค์ได้เดือนวันละแสนเลยเหรอมันบอกอ่ะเกินไปเปล่า อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหวิตอรี่ตอกให้ของขวัญวันตรุษจีนไอ้เหี้ยมันบ้าไปแล้วเฮ้ย โอ้ยเหมือนกูเล่นอยู่กับคนบ้าคนดูไอ้เหี้ยเอ้ยมาจริงแล้ววะ นี่มาจริงอะไร มาจริงอะไร ไอ้ต้นมึงบ้าเหรอมันเล่นยังไม่คล่องเลยอ่ะจะมาเล่นหนึ่งกับแบบว่า Pandax2 คนที่หล่อและเก่งที่สุดในประเทศไทยเพื่ออะไรเอาซ้ำศพอะไรครับเอาซ้ำศพอะไรซ้ำไม่ได้เหรอกูเอาจริงนะเย้มันบอกเพื่ออะไรวะมันบอกว่าผมซ้ำศพมันเพื่ออะไรวะมันเอาจริงแล้วไอ้เหี้ยเอาว่าสั้นเฮ้ยเอ้ย ปืนอะไรอ่ะ มันมาปืนอะไรยิงกูอ่ะเอา มาดิ กูจะตบมึง70อะไรเหี้ยยิงต้นในขยะ มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงบ้าเหรอเพ้อเหรอไปให้ลูกมึงสอนเล่นไปโอ้ย เล่นอย่างนี้ก็ชิวเกินไป อะไรเนี่ย มาต้นมา มันบอกว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเจอวิชาหายตัวกูไอ้เชี่ยบึมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้มันเอาคิดมายิงผมคนดูดูดิไอ้เหี้ยมันปาสโมกแล้วมันเอาคิดมายิงผมอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้โหเล่นโคตรกะหรี่เลย ไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นโคตรกะหรี่ล่านะดูดิเฮ้ยเอาคิดมาเฮ้ยเอาคิดมากดตัวเลยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอาคิดที่หัวกู ไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยแอกด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหเรียบเลย โอ้โหดูไอ้เหี้ยเอาคิดมากดตัวกูยับเลยโอ้ซ้ำศพด้วยไอ้เหี้ยได้ไอ้คนดูมาร้องกูไก่วะเฮ้ยผมขอเอาสไนสับสโคปมันแบบปังปังสองทีล่วงเลยนะคนดูนะ มาไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ไหวแล้วกูเริ่มไม่ไหวกับมันแล้วนะครับคนดูผมเริ่มจะชักจะหมดความอดทนกับไอ้เหี้ยต้นแล้วนะ มาดิ มาดิสัตว์มาดิมาดิมาดิกระจอกไอ้เหี้ยกูลุกนั่งยิงด้วยลุกนั่งยิง snipe ด้วยไอ้เหี้ยทำได้เปล่าลุกนั่งยิง snipe ไอ้ควายเดี๋ยวกูด่ามันก่อนไอ้เหี้ยต้นเฮ้ยมาแล้วมาแล้วผมจะดักยิงมัน รอคนนี้แหละ โดนไปหนึ่งนัดโดนสองนัดล่วงไอ้เหี้ยมาดิมาดิโดนสองนัดล่วงอ่ะออกมาคือตายอ่ะถ้าผมเล่น snipe อ่ะผมซ้ำศพให้ด้วยไอ้เหี้ยเล่นแบบนี้โคตรกระจอกให้พี่มาแล้วอะไรเนี่ยปืนที่บึมเล่นมันเล่นยังไงวะโอ้โห แล้วมันจะด่าพ่อกูทำไมวะน่ามันเพ้อเหรอมันเพ้ออะไรวะเนี่ยไอ้คนเนี้ย เฮ้ย มาดิล่วงไปหนึ่งก่อแตก ล่วง หัวแตก มาผมชนะแล้วนะครับคนดูผมกดออกเลยผมชนะแล้วผมชนะแล้วเรียบร้อยแล้วผมชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมกดออกเลยผมกดออกเลยนะครับเดี๋ยวผมโทรไปหามันนะครับว่า ไหน ตังผม เดี๋ยว ส่ง บัญชี ให้ มันบอกว่าอะไรเนี่ยอะไรเฉยเลยอะไรเนี่ยเย้มันบอกเอาบัญชีมาว่ะเฮ้ยมันบอกเอาบัญชีมาเค รอ แป๊บผมบอกเดี๋ยวผมเอาบัญชีมันก่อนแล้วกัน เฮ้ยถ้ามันโอนจริงมาคนจริงเกินถ้ามันโอนจริงอ่ะมันบอกอะไรเนี่ยนี่คือกลยุทธ์ของผมอะไรวะอะไรผมส่งบัญชีมาแล้วมันบอกว่าอะไรนี่คือกลยุทธ์ของผมคือเอามาส่งลูกค้ามุยให้กูอ้าวไอเด็กเหี้ยอ้าว อ๋อคนดูมาส่งลูกอะไรเนี่ยเอ้า บอกนี่คือกลยุทธ์ผมแล้วมาส่งลูกค้ามุยให้ผมอ่ะเอ้า เฮ้ยมันบล็อกเฟซกูเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยบุคคลนี้ไม่ได้ใช้ Messenger ไอ้เหี้ยโอ้มันบิดกูไอ้เหี้ย แม่งมันบอกนี่คือกลยุทธ์ผมมีต้น TikTok ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเกลียนเลย โอ้ไปแล้วไอ้เหี้ยคนดูเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแป้งตังก็ไม่ได้